สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาดูหนังเรื่องนี้กันค่ะ ทั้งหมดมี10ตอนนะทุกคน หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า เจ้าหญิงแมวเหมียวนะทุกคน พี่ fahsai อะใช้จินตนาการพี่ fahsai เพื่อมาสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาหวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะ แล้วผู้หญิงคนที่ยืนอยู่นี่ไม่ใช่พี่ fahsai นะ แต่ว่าเป็นเจ้าหญิงแมวเหมียวนั่นแหละค่ะ คนเดี๋ยวพี่ fahsai จะเริ่มเลยนะ วันนี้อากาศดีชะมัดเลยเนี่ย เหมาะสำหรับข้าเลยข้าเป็นเจ้าหญิง เฮ้ยน่ารักจริงๆเลยเราเนี่ยไอเราก็น่ารักด้วยทีนี้ก็ลำบากก็มามุ่นเลยอะทีเนี้ย นี่ไม่ใช่สีของโปรดฉันนี่ไงเจอแล้ว สีโปรดประจำฉันเอง